ไปพอดีกรุงเทพขึ้นชื่อเรื่องรถติด วันเสาร์ วันนี้ไปทำรถแล้ว แปะ stickers แบบ โหใฝ่ฝันแล้วฝันใฝ่มานานใช้เวลา8 ปี 9 ปีกว่าจะได้แปะ stickers แบบพวก รถ Time Attack อะไรอย่างงี้แบบชอบมากแต่ว่า นั่นแหละยุค 2022 ก็แต่งรถยุคประหยัด ประมาณนี้เนี่ยตรงนี้รถติดไปร้านโปรคัตติ้งครับร้าน ก็ ร้านรถซิ่งเข้าใจหัวอกประมาณนี้เดี๋ยวแค่นี้ก่อนแม่งขับรถ มาแล้ว เลี้ยวซ้ายข้างหน้าโปรคัตติ้ง ใช่ไหมเนี่ยแยก6 ซอย 1นี่เขาแปะป้ายไว้ด้วยโปรคัตติ้ง โอเค ถึงสักที เขาเช้าเขาจะว่าไหมเนี่ย โอเค
Met 107 FM.
โปรคัตติ้งครับ FT 86อ่ะ ดูวันนี้ดีกว่า ได้แล้ว86 All Black หล่อจัด
อะไรหรอ
เห็นกลิ่นในห้องน้ำหอมเลย
อ๋อ
ไม่ได้รถ
โอ้ย จะซ้ำอีกครั้ง